สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยววัดเขาสมอแคลงนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวพาเดิน ดูรอบๆนะครับ อันนี้ข้อมูลท่องเที่ยว เขาสมอแคลงเชิงอนุรักษ์นะครับ เงียบ อากาศร้อน ตรงนี้เป็นบันไดทางขึ้น นะครับ ของวัดเขาสมอแคลงไม่รู้กี่ขั้น ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ ไม่ค่อยสบายอยู่ ไป เดินสิจะไหวไหม สูงนะครับดูดิ คงจะขึ้นไม่ไหวนะครับ อากาศร้อนแบบนี้ กลัว อากาศก็จะประมาณนี้ ขึ้นไม่ไหวครับ ร้อนร้อนมากเลย เดี๋ยวมีโอกาสแข็งแรงกว่านี้เดี๋ยวมาขึ้นนะครับ วันนี้ผมไม่ค่อยสบาย พามาชม ตรงบันไดทางขึ้นเฉยๆนะครับ สวยข้างบนยอด เจดีย์ นะครับ โอ้นี่ยอดเจดีย์ บริเวณข้างล่างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ พระสังกัจจายอยู่นู่น ขึ้นไม่ไหว คนก็ไม่ค่อยมี รอให้แข็งแรงเดี๋ยวจะมาขึ้นใหม่ ฝากไว้ เดี๋ยวจะพาไปกราบหลวงปู่ ศาลเจ้าพ่อขุนด่านนะครับ นู่นนะครับผมเห็นตรงยอดนู้นน่ะ ขึ้นไปไม่ถึง ขึ้นไปแค่เห็นแค่บันได เดี๋ยวฝากไว้ก่อน นี่ศาลพ่อขุนด่าน นี่นะครับ ตรงนี้คือศาลพ่อขุนด่านพ่อขุนเนนนะครับ ขึ้นไป ชม กราบไหว้สักการะนะครับ ตะนวล